ผมมาแล้วครับ
อ่ะนั่งลง รายงานตัวสิ พ่อมดฝึกหมัด พ่อมดฝึกหัดหน้าใหม่ รายงานตัวได้
สวัสดีครับวันนี้ผมชื่อโตครับ อายุประมาณ
อะไรดีอะ7 ขวบอะไร
อายุประมาณ7 ขวบครับ
โอเค วันนี้เราจะมาปรุงยาพิเศษกัน ขั้นแรก เราจะต้องเทน้ำเปล่า
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นเวลา บอกหน่อย
เอ้า เราจะได้เหมือนแม่มดไง
อ๋อ
แม่มดพ่อมดอะ ขั้นแรก เดี๋ยวข้าจะทำให้ดูก่อนละกันนะ <coughs> เสียงข้าเริ่มแหบแหละ <coughs> เทน้ำลงไปให้ได้ ครึ่งหนึ่ง <coughs> ต้องทำเสียงก่อน เทน้ำลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่ง
ข้างล่างสุดๆเลย
พอป่ะ อีกนิดนึง
พอ
อีกนิดนึง ดูนะ ดูไว้นะ
อยากใส่ยาเองอ่ะ
รอก่อน รอก่อน ดูนะ นี่ คราวนี้จำไว้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ทำเองนะ ระวังมนพังแล้วมันจะระเบิดตูม เทน้ำลงไป
เจ๊เทนน้ำได้ปะ
ได้
ต้องกลัวว่าจะไม่ได้อะต้องกลัวว่ามันจะเลอะไปอย่างเนี้ย
โอเค
ต่อไปก็
ต่อไปเราก็ต้องใช้
น้ำมัน
มาจาก ออกฟอร์ด <laughs> แล้วเราก็ จะเทน้ำมันลงไป
ดูนะดูนะเอามือนี้ดีกว่าตรงจะได้เห็น เดี๋ยวตามแม่มดลองทำให้ดูก่อนยังไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าเหมือนกัน
หาสีเขียวก็แล้วกัน ยาใกล้หยดแล้ว อ่ะ
ติ้งเดียวมันไม่ได้ต้องไล่ติ้ง ตัว
อุ้ย นั่น เริ่มทำปฏิกิริยาแล้ว ดูนะครับ ดู สวยไหม
อยากมาซื้อซี่มาแล้ว
โอ้ยโตเยอะเกิน เยอะเกิน เอาออกก่อนนี่ เอาแบบเจนี่ แค่นี้พอ
เนี่ย แล้วก็มาใส่ยาของ
ลืมอะไรไปหรือเปล่า ให้ทำแก้วตัวเองนี่ ใส่น้ำมันก่อน
เทหมดเลย
ค่อยๆค่อยๆวางยาพิเศษลงไป สุดยอด พ่อมดฝึกหัดนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย
ต่อไป
เบาเด้อเบาเด้อ เอาแบบเบาๆหน่อย เอาพอก่อนดูดิว่าจะเป็นยังไงดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูเม็ดฝนเดี๋ยวคอยดูเม็ดฝน
แบรนด์
เฮ้ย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 เอ้าแล้วล่วงเป็นสีเขียวล่ะ ใส่สีแดงลงไปล่วงเป็นสีเขียวถือว่าสุดยอดอ่ะลองเพิ่มอีกเม็ดสิ ดูสิว่าเจ้าทำได้หรือเปล่า อ่ะลองปิดเข้าไปปิดโอ้ย
เฮ้
โอ้ย
ปิดประมาณเนี้ย
อ่ะใส่ผสมสีเขียวเข้าไปเลยเอา
ยาคุณแก้เกมนะ
อ่ะ ใช้นี้ก็ได้ ปิดเลยปิดลงมาเลย สมสีเลย
มาดูกันว่าจะได้สีอะไร
ว้าว สวยไหม
ยังสวยงาม
โอ้ยยาวิเศษ
โอ้ยอยากคุณทำไว้โกโกมาโกดีเซียซากุระ
คาถาอะไรเหรอ เอาคาถามาจากไหนเนี่ย
ฟังมา
อ่ะฟังฟัง
มันเป็นเพลงเกมอีเออยู่
อ๋อแล้วไงต่อ
ถ้าตุ๊กตาหันถ้าเกิดไอ้นั้นน่ะนอกจากแล้วในเกมสวิตเกม
อ๋อ
ที่เด็กๆเขาจะเล่นกันน่ะ
อ๋อ
ในโรบอกอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออด้วย
ผู้คุมเขาจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดเด็กน้อยหันมาผู้คนต้องหยุดถ้าเกิดว่าใครไม่นิ่งโดนถูกกำจัด
อ๋ออย่างนี้นี่เองหุยหุยยาของโตน่าจะเป็นอันตรายแน่ๆเลย ดูสิดูสิผสมกันแล้วจะเป็นสีดำอยู่แล้ว ตื่นเต้นไหม
ฟังงูก่อนนะ
เอาโอเค
สวิตเกมอ่ะ นั่นแหละ
อืม
ฟังงู
เออเอาฟังฟัง
นั่นแหละสวิตเกมเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเด็กน้อยหันหลังมาคนอาจจะโดนถูกกำจัด ถ้าเกิดว่าใครไม่นิ่งจะโดนถูกกำจัดผู้คนบอกอันนั้นอ่ะ นั่นแหละ นั่นสามารถเดินได้ถ้าเกิดลูกน้อยหันมา
อ๋อโอเคโอเค
ช่องอะไรดีวะ
ช่องอะไร <laughs> ช่อง Jenny Suphan
ฝากกดไลค์กด subscribe ใน Jenny Suphan เราแล้วในโทรทัศน์เรา
โทรทัศน์
ช่องเลขอะไรดีอะ
ช่องเลขอะไรอ่ะแล้วแต่เลย
191
อันหนึ่ง <laughs> อ่ะปิดคลิปได้
บายบาย
อ่ะแค่นี้ อ่ะตายไปเลยงั้นเดี๋ยวข้าจะเอายา
พิเศษนะลาเจ้าไว้เจอได้
อ่ะบ๊ายบายยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะคราวหน้าเราจะมาทำอะไรกันก็มารอดูจริงไหมเอ้ยกินแล้วเนี่ย